สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามานะคะ ติดตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้เนาะจ๋าก็มีแนวทางมาฝาก FC เช่นเดิมนะคะสำหรับ FC ที่ เข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะ คลิปนี้นะคะบอกเลยว่า เป็นเลขที่แบบว่าจ๋าพูดแล้วขนลุกอีกแล้ว <laughs> มันแบบว่ามันเหลือเชื่อมากเลยนะ เรื่องความฝันนะคะ แล้วถ้ามันก็อยู่ที่หลายคนเชื่อไม่เชื่อเนาะจะเอาแบบว่ามาคอมเมนต์ ต้องยอมรับความจริงนะคะจ๋าเองก็ยอมรับนะคะว่า FC อ่ะบอกว่า จ๋าไม่รู้แต่ FC ตัวจริงของจ๋าจะไม่พูดเลยนะคะเขาบอกว่าอะไรพูดมากเกินไปอะไรเงี้ยก็ยอมรับนะคะ ยอมรับเลยแหละนะ แต่ก็ไม่ได้ว่านะคะ เพราะว่า FC จ๋าจริงๆทั้งหมดอ่ะเกือบ 400,000 คนเนี้ย ไม่มีใครว่าเลย ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ยังรักนะคะ เดี๋ยว FC นะคะที่อยากได้มะขามกวน มาทบทวนโปรนะคะ โปรใหม่นะ1กระปุกหรือ1กิโลอ่ะ259 บาท2กิโลนะคะ หรือ2กระปุก กระปุกละ250หรือ500 บาทนะ รับ2กระปุก500แล้วหรือนะยกหม้อเลยนะคะ5กระปุกหรือ5กิโลเอาไปไว้ขายเอากำไรนะคะ 1,000 บาทนะ5กระปุก 1,000 บาทก็ตกกระปุกละ200 บาทนะ บอกเลยว่าเป็นมะขามที่กวนแบบธรรมชาตินะ จะไม่แบบว่าไปใส่สารผสมแป้งอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้มะขามสุกแกะเปลือกสีทอง ก็ add ไลน์หรือโทรมา add ไลน์หรือโทรมา 0658375812 นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังก็คือว่านะคะก็คือว่า คืนวันโกนเนาะวันที่13อ่ะมันจะเป็นวันโกนวันที่14จะเป็นวันพระแล้ววันนี้วันที่15ใช่ไหมจ๋าฝันคืนวันโกน อ่ะที่จ๋าลงให้คลิปที่ผ่านมาเนาะที่บอกว่า ฝันได้60ใช่ไหมที่ว่าไปไอ้วัดล้างอ่ะ เราบอกว่าจะไปบูรณะเราได้เลข2ตัวเป็น60ขออย่าอั้นละกันถ้าอั้นนี่แย่เลยนะคะ ถ้าไม่อั้นน่ะทุ่มให้สุดตัวเลยนะคะ แล้วไอ้วันโกนอ่ะฝันนะคะว่า ไป ที่จ๋าไปอ่ะจะเป็นที่บ้านบึงนะบ้านของคุณต้อมนั่นแหละ จะมีป่ามะขามอยู่ที่จ๋าเคยลงคลิปอ่ะ FC ก็น่าจะเห็นถ้าใครติดตามทุกคลิปนะ แล้วตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นเวิ้งใหญ่เลยแล้วข้างๆอ่ะข้างๆก็จะเป็นสระน้ำใช่ไหมคะ แล้วแต่ว่าในฝันน่ะมันไม่ใช่สระตรงนั้นนะเหมือนจะเป็นลำห้วยเลยนะคะ แล้วจ๋ามองไปอ่ะไปเห็นขอนไม้อ่ะ เหมือนต้นไม้เป็นต้นเลยแต่ว่าเหลือแต่ขอนอ่ะก็คือไม่มีกิ่งไม่มีใบละเหมือนที่เขาตัดมาไว้ทำเสาบ้านนั่นแหละนะคะ ลอยอยู่ ลอยอยู่ในน้ำ แล้วคราวนี้ จ๋าก็ ถามนะแต่ในฝันจ๋าอยู่คนเดียวจ๋าก็ถามโอ๊ยขอนไม้อะไรอะไรเงี้ยจ๋าก็ลงไปในน้ำแหละ ลงไปได้ประมาณครึ่งขาเนาะก็เลยหัวเข่ามาหน่อยนึงอ่ะ อันเนี้ยพออยู่ในน้ำปุ๊บใช่ไหมขอนไม้ก็ลอย ไอ้ด้วยความที่ความนึกของเราก็กลัวนะในฝันก็กลัวก็ลอยใช่ไหมแล้วจ๋าก็เลยพูดขึ้นพอลงไปในน้ำแล้วจ๋าก็บอกเนาะบอกว่า เอ๊ะขอนไม้นี้เป็นขอนไม้อะไรเนาะมาอยู่ในห้วยอะไรเงี้ย แล้วคราวนี้มันมีเสียงพูดขึ้นนะบอกว่าเป็น ขอนไม้ตะเคียน จ๋าก็ตกใจนะในฝันก็ยังตกใจอยู่อ้าวขอนไม้ตะเคียน แล้วทำไมไม่มีคนเห็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าความเป็นจริงเราก็จะคิดอย่างนั้นใช่ไหมก็เหมือนว่าลอยมาแล้วเหมือนไม่มีคนเห็นแล้วเราเห็นใช่ไหมแล้วคราวเนี้ย จ๋าก็บอกว่าในฝันเนาะจ๋าก็พูดว่าถ้าว่าถูกหวยนะคะถูกหวยอ่ะ จ๋าก็ไม่รู้หรอกว่าจ๋าไม่ได้อธิษฐานไม่ได้พูดอะไรเนาะว่าถูกเยอะถูกน้อยอะไรเงี้ย ถ้าถูกหวยอ่ะ จะเอาขึ้นจากน้ำใช่ไหมจะเอาขึ้นจากน้ำแล้วก็แบบจะเอามาไว้แบบให้คนอ่ะบูชาอะไรอย่างเงี้ย พอจ๋าพูดแค่นั้นแหละโหขอนไม้อ่ะผุดขึ้นจากในน้ำเต็มน้ำเลยนะทั้งขอนเล็กขอนสั้นขอนยาวเต็มเลย ทีแรกจ๋าบอกว่าจ๋าอธิษฐานเนาะบอกว่าถ้าได้หวยถูกหวย3ตัวจ๋าจะ เอาขึ้นจากน้ำแต่ว่าจ๋าไม่รู้นะว่าที่นั่นน่ะที่ไหน แต่ถ้ามีจริงหรืออะไรเงี้ยก็เขาก็น่าจะมาดลจิตดลใจนั่นแหละแล้วก็น่าจะแบบว่าให้ถูกหวยนั่นแหละเนาะก็ได้มาเป็นเลข3ตัวนะคะเลข3ตัว486ให้ได้มา486 FC ถ้าชอบนะก็หาซื้อล็อตได้เลยนะคะหรือว่ายังไงก็ถ้ามีแล้วก็ขอให้ถูกแล้วกันนะคะหรือถ้าเลขไม่อั้นชุด3ตัวซื้อในเว็บได้ก็ซื้อไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นความฝันที่เป็นจริงแล้วที่ตรงนั้นน่ะ จ๋ายังคลับคล้ายคลับคลาแต่จ๋าไม่แน่ใจว่าที่ไหนเมื่อคืนนี้ก็ฝันนะ แต่ไม่เกี่ยวกับหวยฝันว่าไปลงห้วยที่ไหนไม่รู้น้ำแรงมากเลยแต่ว่า ไปกับคุณตั้มนี่แหละแล้วเอาไม้ไผ่3ลำไม้ไผ่ใหญ่นะ3ลำมาทำเป็นแพมัดรวมกันแล้วทำเป็นแพว่าจะไปลอยไปกับน้ำอ่ะน้ำแรงอ่ะคล้ายๆความแรงก็คล้ายๆกับถ้าใครได้ไปเที่ยวการเมืองกาญเนาะที่ล่องแพ ก็จะอย่างนั้นแหละนะคะว่า แล้วคราวนี้ไม่ใช่ขอนไม้ ใหญ่นะแต่จะเป็นไม้ไผ่ คือวันก่อนอ่ะฝันอย่างนี้ใช่ไหมวันที่13อ่ะฝันวันโกนอ่ะฝันอย่างนี้ก็ลองไปหาซื้อล็อตหรือว่าหาซื้อ ที่ไหนก็ได้ที่ไม่อั้นอ่ะลองหาซื้อติดไว้ดูถ้ามีโชคนะหรือว่าถ้าอาจจะได้ทำบุญร่วมกันนะถ้าหากว่าหวยออกตัวนี้ใครมาดูคลิปนี้แล้วหวยออกตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะ เดี๋ยวยังไง FC ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ